ดามาเดือดชาวเน็ตเวียดนามส่งเสียงสนับสนุนไทยลั่นอย่าโอนเฉลยศึกคืนให้กัมพูชาพวกกับกรอกไว้ใจไม่ได้ไทยต้องระวังให้หนักแจ้งข่าวอีกคลิปนะคะเนื่องจากว่าแอดมินทัตเขาไม่สบายอยู่ไม่สามารถจะอัดเสียงได้แอดมินเปิ้ลก็เลยต้องมาทำหน้าที่แทนชั่วข่าวไปก่อนค่ะถ้าเกิดว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไร เพิ่นก็ต้องขออาภัยมานะที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนคะ่ะจากกรณีข้อเรียกร้องของกัมพูชานะที่ขอให้ไทยส่งตัวเฉลยศึกทหารคามเรที่เหลือกับประเทศตัวเองหลังจากที่ไทยส่งกลับไปสองคนก่อนหน้านี้นะคะซึ่งทั้งสองคนที่ส่งกลับไปก็คนนึงก็ป่วยจิตเวชอีกคนก็พิการทางร่างกายซึ่งตรงนี้นะคะคามรก็ เรียกร้องให้ไทยปล่อยตัวทหารกรรมัมพูชาที่เหลือของเขาทันทีโดยอ้างว่าทาหารเหล่านั้นเป็นเฉลยศึกแต่ฝ่ายไทยเราก็ยืนยันนะคะว่าทหารกลุ่มนี้เป็นผู้ข้ามแดนผิดกฎหมายเท่านั้นไม่ได้เข้าข่ายสถานะเฉลยศึกตามกฎหมายระหว่างประเทศหรอกซึ่งเรื่องนี้นะคะทางพลตีวันชนะสวัสดีโคศกกองทัพ ได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ไม่ส่งตัวเฉลยชาวเขมรกับทั้งหมดโดยกล่าวผ่านสื่อในไทยว่าเวลาเราส่งทหารขเขมรกลับไปผมก็เดาเกมต่อได้เลยว่าในอนาคตอะความเจ้าเล่ห์ของเขาก็จะบอกว่าไทยทารุนทหารเราจึงต้องมีหลักฐานไว้ด้วยแล้วจากคำพูดของพลตีเบิร์ตท,ที่บอกว่าต้องเตรียมหลักฐานเอาไว้เพราะ,ขะเขมรเจ้าเล่ห์มันก็ไปกระตุก ตอมอารมณ์เสียของชาวเน็ตขเขมรจนทำให้ชาวเน็ตขเขมรนเนยออกมาวิาพากวิจารณ์พลตีเบิร์ตอย่างหนักเรื่องที่ไม่ยอมส่งเฉลยกับขเขมรให้หมดทุกคนตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่า,าวเฉลยเขมรน,นาทีนี้เขาอยากจะกลับไปหรือเปล่าเพราะกลับไปเมื่อไร่คุกรออยู่แน่นอนโทษฐานทำให้ขเขมรเสียชื่อชาวขเขมรหลายคนก็จวกวัดไทยไปทรมานทหารเขา ก่อนไปยังปกติดีพอลกลับมาเอา้าไงกลายเป็นคนพิกลพิการกลายเป็นคนวิกลจริตไปได้แม่อยากจะบอกพวกขเขมรเหลือเกินนะคะว่าทาหารขาเขมรไปลบนะคะไม่ได้ไปแคมปิง้งจะได้กลับบ้านและปกติเหมือนเดิมทุกประการแล้วจากท่าทีของขเขมรที่วิจาร์ณไทยหนะักชาวเวียดนามกลับรับไม่ได้ ชาวเน็ตเวียดนามต่างก็ออกมานุนไทยว่าด,ดีแล้วที่ไม่รับส่งตัวเฉลยกลับเพราะเล่นเพราะเล่นกับขเขมรนะต้องเตรียมตัวให้ดีฉะนั้นเรามาฟัางความคิดเห็นของชาวขาเขมรรวมถึงชาวเวียดนามกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละคนจะมีมุมมองอย่างไงที่ไทยยังไม่ส่งตัวเฉลยที่เหลือกับขเขมรเริ่มแรกเป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตขเขมรนะคนหนึ่งเขาบอกว่า ทำไมไทยถึงไม่ปล่อยทหารทั้งหมดพร้อมกันละ่ะเพราะอะไรทำไมถึงปล่อยทีละคนสองคนทหารของเรามีสุขภาพดีตอนถูกจับแต่กับถูกปล่อยออกมาในสภาพย่ำแย่มันไม่สมเหตุสมผลเลยเป็นต่อมานะคะประเทศของคุณโหดร้ายมากดูไร้ค่าสุดๆฉันหวังว่าจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทำลายประเทศในปีหน้าเลย เพื่อชดใช้ในสิ่งที่พวกคุณทำกับประเทศของเราโน่นว่าไปนน่นเลยคอมเมนต์ต่อมาค่ะนางบอกหลักฐานอยู่ไหนปล่อยทหารของเราเดี๋ยวนี้เลยทาหารของเราก่อนถูกจับยังแข็งแรงอยู่เลยแต่กับถูกปล่อยออกมาพร้อมอาการบาดเจ็บและปัญหาทางจิตหลักฐานแค่นี้ยังไม่พออีกหรือปล่อยทหารที่เหลือคืนมาในสภาพเดิมทันทีเลยนะ นี่คือเรื่องของมนุษยธรรมนะนุคอมเมนต์ต่อมาครับพวกเสียมคุณกลัวความจริงหรือไงถ้าพวกคุณปฏิบัติต่อทหารของเราอย่างเหมาะสมก็ไม่น่ากังวลอะไรอย่าพูดถึงหลักฐานเลยเว้นแต่พวกคุณจะละเมิดสิทธิมนุษยชนจริงๆ หลักฐานก็ชี้ชัดอยู่ว่าประเทศของคุณปฏิบัติต่อทหารกัมพูชาอย่างโหดร้ายแม้แต่คนที่สุขภาพดียังมีอาการทางจิตหลังถูกทรมานในค่ายคุมขังของเสียมคอมเมนต์ต่อมาบอกกัมพูชาไม่มีอาวุธทันสมัยอย่าง F16 หรือระเบิดคัตเตอร์เป็นไทยตังหากที่ลุกรันดินแดนเราแล้วกล่าวหากัมพูชาว่าเป็นฝ่ายบุกรุก คอมเมนต์ต่อมาค่ะไทยไม่เคยสำนึกถึงการกระทำอันโหดร้ายของตัวเองเลยที่ทำต่อทหารขเขมรขนาดนี้แถมยังจับตัวไว้เพื่อใช้เป็นเครื่องต่อรองมันเป็นสิ่งที่กัมพูชาไม่อาจยอมรับได้เราต้องเผยแพร่วิดีโอตั้งแต่ตอนถูกทหารไทยหลอกจับมือจนกว่าทหารขเขมรจะได้กลับบ้านเพื่อพิสูจน์ความจริงในการฟ้องร้องชาวโลก เม้นต่อมาค่ะนี่มเป็นการกระทําที่ป่าเถื่อนแล้วก็น่ารังเกียจที่สุดพวกเขาป่าเถื่อนและไรมนุษยธรรมในฐานะประชาชนชาวกัมพูชาฉันขอเรียกร้องให้นานาชาติเข้ามาสืบสวนและเรียกร้องความยุติธรรมให้พวกเราด้วยเม้นต่อมาค่ะภาพทหารของเขมรที่ถูกใส่กุญแจมือแล้วนั่งอยู่ในรถพวกเขาต้องได้รับความยุติธรรมนะคะ ขอให้โลกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเรียกร้องความยุติธรรมให้พวกเขาด้วยถึงพวกเขาจะเป็นเฉลยศึกแต่ทำไมพวกคุณถึงต้องทำขนาดนี้เมื่อปี2008คเมนเคยจับทหารไทยตอนนั้นนะขะเมนอุตสาหเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแต่ในปี2025เนี่ยไทยกับรุกรานดินแดนขเมนแล้วยังกล่าวหาว่าขมนบุกรุกท,<ฮ>ทั้งที่ความจริง มันตรงข้ามเม้นต่อมานะคะอ่านแล้วก็ของขึ้นเหมือนกันนะคะเนี่ยคนไทยทุกคนเนี่ยพวกคุณรู้สึกยังไงกับการกระทําของทหารไทยนะมันถูกกฎหมายในประเทศของคุณแล้วหรือผมหวังว่าคุณจะช่วยเรียกร้องให้พวกเขาปล่อยตัวทหารกัมพูชาที่เหลือและเข้าใจความเก็บปวดของพวกเราบ้างเม้นคอมเมนต์คนนี้บอก พวกคุณตกลงหยุดยิงแต่กลับหลอกทหารของเราให้จับมือแล้วจ่อปืนจับพวกเขาอย่างไรซึ่งมนุษยธรรมพวกคุณมันโหดร้ายมากแม่ความคิดเห็นนี้มันจะเป็นไปได้หรอคะลบๆกันอยู่ใครจะมาจับมือวะต่อไปเรามาดูความคิดเห็นของชาวเวียดนามบ้างค่ะความคิดเห็นแรกนะคะคนเวียดนามบอกการเล่นกับไอ้พวกที่เอาแน่นอนไม่ได้ คุณต้องเตรียมพร้อมรับมือในทุกสถานการณ์เวียดนามเองก็เคยเจอประสบการณ์เก็บปวดจากบทเรียนนี้มาแล้วด้วยคอมเมนต์ต่อมาบอกโชมหน้าที่ชอบหลอกลวงของฮุนเซนและลูกชายนะกลายเป็นข่าวดังทั่วโลกตอนนี้ไม่ต่างจากการดูหนังดูละครหลังข่าวเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพฤติกรรมสกรปรกและเล่หเหลี่ยมแบบนี้ทำมมันถึงได้เหมือนกันไปหมดทั้งพอ่อทั้งลูกนะ มาดูเมนสุดท้ายของเวียดนามนะคะเขาบอกว่าฮุนเซนน่ะได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการหลอกลวงและความเสี่ยมซามได้กลายเป็นตัวตนของเขาไปแล้วมันฝังลึกเข้าไปในรากเหง้าตอนนี้คนทั่วโลกต่างรู้ทันและเกลียดฮุนเซนเพราะนิสัยเจ้าเล่และหลอกลวงที่สะสมมานานของมันนี่แหละ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวเขมรและชาวเวียดนามบางส่วนนะคะที่นำมาปากกันในวันนี้เช่นเคยค่ะถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือมุมมองต่อเรื่องราวนี้ไปในทิศทางไหนกันบ้างสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ